มากินข้าวพี่น้อง กินข้าวเที่ยง กินข้าวโฮม กินตำบักหุ่งฝีมือ ฝีมือนี่แน่นอนเด้นี่เคยเห็นเที่ยวหนึ่งแล้ว
สุดยอดสุดยอด
สีสันเนาะ แล้วก็ผักกระถินพี่น้อง ผักกระถินทอดไข่ ไข่เจียว แล้วก็หมกปลาบ่ ฮะ หมกปลาบ่
หมกปลา
หมกปลาหน่อย แล้วก็
มึงไม่หยังบาดนี่ไม่หยังอยู่หั่น
แมงตับเต่า
ของอ้ายเอามานี่
แมงตับเต่านี่แข็งแข็งได้จังสิกินได้หั่นพี่น้อง
เบิ่งแม่เอาให้เบิ่งลูก
มันแข็งแท้ๆ ได้สิหยำได้พี่น้อง
ยิกน้อย
เป็นไดวิกแซ่บบ่
ๆ ย่ามาพี่
ตำบักหุ่งนี่
โอ้ย มาเฒ่ามา
ใส่อัน
แซ่บๆ ดี
ใส่อันปูดองเนี่ยพี่น้อง คุยจักบาท
มาบ่หนึ่งไปตั้งไว้ใกล้ๆ
ผมขอจอบเนี่ยกัน
พี่น้อง
มา มาพี่ มาพี่
ยับไปลูกหลาน ยับไปหาแม่ครับ ผู้ใดเราเขานำ
คำแรกเนี่ยนะ วิก
แซ่บ ตำบักหุ่งแซ่บยังวะ
ไว้ใจได้เลย วิก
แต่นั่นมันยังสิมันจะให้หมู่อื่นตำอยู่ บ่ นั่งนี่ละแม่ป้อน
แซ่บแซ่บ
นั่งอยู่ไกลแท้พวกมา
มามา
บ่ มันเที่ยงย่าเราเขานี่
อย่าเราแซ่บครับ
ลาเขาหันละ
นี่ของหอมมาพี่ มาพี่ เอา
ให้มันอยู่หั่นล่ะ
วิกแบ่งใส่หั่นอีกในวิกอ่ะ
ลูกเอาอย่างละเอียด
เวลาจะเอาอย่าง
จะได้ทอดไข่วิก
<laughs>
ตำมาเด้อ มาเด้อ
ตำบักหุ่งสามัคคี ฮ้อนๆ
เออ มานี่แม่กูสิป้อน เอานั่งลงอีหนู
คันท่าเผ็ดก็กิน
วิกเอามาพี่ วิกเอามา
ติบข้าวมาโฮมกันพี่น้อง ติบไผติบมันเด้อ เอาผู้นี้ก็กินข้าวเจ้า เป็นคนไทยบ่
ยายบอกให้หุงสู่กิน
บ่ <laughs> ว่ามันเป็นคนไทย
มีหอดขัวอีปู
กินอุ่นท้องอยู่บ่ กินข้าวเจ้า
มานั่งนี่
บ่เอาบ่
บ่ อันนี้
คนสวย
จะหลายมือเลย
แม่นหยัง
ไปกลนจะหลายมือแล้วก็
อีปู ว่าส่วนนี้ยังไปกลนบ่เฮาว่าซั่นบ่
ย้ำเข้ามา
ไปบ่
มันบ่ถึงเด้
ขัวกะปูก็จะเข้ม จะเข้มเปล่า เอาหยังใส่ล่ะ ยังบ่ได้นั่น
เอาอีลูกสิเอาหยัง โอ้ย มัน
มาพี่ เขาบอกว่ามาพี่ เฮาสิปอก
หมากกระถินแก่
กระถินแก่ก็มี
กินกับตำบักหุ่ง
มาพี่ มาพี่ มาหายาพี่ มาหายายแล้ว
แซ่บคัก
มาเร็วลูกเร็ว
เจ้าว่า เอาเข้าอีก
เอา เอา เอา
บอกว่าพี่ เขาบอกว่าพี่ มา
แซ่บแซ่บ
มันสิตนโดด
พี่เขาเอา
มา มากิน มากินเป็นวงพี่
มานั่งยายยอดได้
เอามาเขาหกนี่ตัวมันแซ่บแน่กิน
พวกนั้นแยกวงพี่น้องเอ้ย สองเฒ่า
ดังแล้วแวะ
นั่งลง
สองคน
ดังแล้วแยกวง อันนี้เขาเอิ้นว่ากินส้ม
แต๋วขึ้นมาแม่ มีแต๋ว แก้ว แก้วน้ำ
ไม่ใช่หรอ
นั่นทั้งด่าแก้ว
เขาเอิ้นว่ากินส้มบักฮุ่งเด้อพี่น้อง คำใหญ่ๆ
กินอมเดียว เห็นอ้าย
มาเด้อ กิน
เอาหอม เอา เอาหอม
แต่เขาได้กินเลื่อนได้ผู้นั้น
เทิงลูกเทิงหลานก็อยากวุ่นวายจักหน่อยพี่น้อง มันจังแซ่บ กินหลายๆคน
อีน้อยเรื่องไปใส่นอนบ่
ไปนาพะนะ
ไปนาน้ำเมีย
ก็จะเอาใส่งานรถสปอร์ตสปอร์ตรถตัว
หน้าสักทีมันนั่งกอดแอวทั้งหลัง
หมูแม่มันดอก
โอ้โหหยัง
มักกะถิน มักกะถินแก่
เอาหยัง
น้ำสิปักห้วย
เอาน่ะ
นี่เด้ ป้อนอยู่นี่เด้ ไข่เจียว
อย่าไป ย่าเฒ่าเอาบ่ได้เด้ ย่าเฒ่าเจ็บขานั่น
มาเด้อ ย่าตีเด้อ มา มาสิฟัง มา
มักสะตออีสานนี่แซ่บคักขนาดเลยพี่น้อง
ตกเดี๋ยวตกมันกะลาบดอก
ตำบักหุ่ง
พุ่นแล้วลง
ดอกมันบ่หลาบ
พุ่นแล้วลงไปเล่นพุ่นแล้ว มาพี่ยายเอาลงมา
ที่เขาเจ้าก็ตำบักหุ่งได้บ่
แม่หนู
กินได้เบิดทุกแนว จังได๋สิยำได้
เอาจานไข่มาให้ยายคำของยายก่อน
แมงขี้เต่าแม่นจังได๋สิยำได้
กรอบที่ดีได้หรอ
ไปอีกเหรอมึง
บ่แล้วลูกไปแล้วมือพุ่นเด้
มันสิได้ไหว้ซะบ่
ว่าคันแม่นให้แม่หลีไปนำขึ้นนั่นไปลงที่ผมก็เป็นได้หัวอยู่ดอก
หลายคักแม่นบ่
บ่ได้ใส่
หลายอยู่เด้
อันนี้ไปไต่
แม่ย่างแม่นี่ไปได้มาของหนึงเนาะ
ข้างยิงไว้กับ
ไปยำบ่
บัดนี้ก็เลยยามมันพายหนีเลยไปย่ำขึ้น มันจังบ่ฮ้อนแหม
หัวค่ำ
เอามาเอาไป
ๆ เดี๋ยวเฮ็ด
ยามมันฮ้อนแหมดี บัดไปย่ำขึ้นแม่โอ้ยจะมันเย็น
ตำใส่หมูม่วงจังแซ่บ
บรรยากาศ
มันอยู่ไหนยามมันอยู่
แซ่บ
มันอยู่สายายเดียว
กลางคืนมันสิพ่นขึ้นมาบ่
มันเนี่ยย่ำขึ้นง่ายแหม
โอ้ เฮาไปยำกลางคืนก็ไปยำเหมือนกันบ่
ไปยำสาหุ่นบ่เยอะนี่ ว่ามันยำอยู่ให้หน้า
ขึ้นมัน
ย่านมันพายบัดนี้มันเลย
มันน้ำบ่
ว่ามันกลางคืนมันออกมาเอง เฮาก็ไปยำคือเก่าเลยติ
ยำแล้วมันขึ้นดี
เขาเอิ้นว่ายำแมงขี้เต่าพี่น้อง
คันหายำ
วิถีอีสานบ้าน
ไป คันจะให้มันขึ้นมันก็นั่งขึ้น แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ มันช้า
เฮาก็เลยยำซะเลยติ
ไอ้ยำเอาซะเลยแล้วเนาะ นุ่งเสื้อแขนสั้นไป กูบ่เอาไปได้ขาเสียให้ยาวกู
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บมา เป็นหยัง บ่เผ็ดเด้อล่ะ
บ่ตำบ่เผ็ดปานใด
เพิ่นเฮ็ดแบบกลางๆ เพิ่นเฮ็ดเพื่ออยู่
ค่อยเผ็ดคัก มื้อนี้เห็นโอ้แซ่บมื้อนั้น
มื้อนั้นเป็นตาแซ่บ จังว่าเพิ่นนี่สิตำบักหุ่งไข่เติบได้แสงสีหน้ากินอยู่ เห็นเพิ่นกินอยู่เฮียนมื้อนั้น แม่นอีหลีบ่ผิดหวังเลย
จำได้แต่น้ำ บ่มีแนวสิยำ
คักขนาดเลยนี่ คันตำบักหุ่งคันสีสันแบบนี้บ่พี่น้อง บ่มีผิดหวังนี่
มีหยัง
บ่มีผิดหวัง มันสิแซ่บ
กินเลยขนม
เรา มันสิส้มบักเขือเทศแหม บักเขือเทศน้อยแม่นบ่วิทย์ มันส้มบักเขือเทศน้อย ส้มไปลอยจักหน่อยแซ่บๆ
บ่มีตัวใหญ่
ปูดอง
ไม่เหรอ เอาข้าวเจ้า ไม่เหรอ
พี่เฒ่าที่ คำนี้อุ่นกินวางหาเที่ยก็บ่เบิด
เขาเพิ่นมุ่นเพิ่นว่า
เอาไปมุน
เอาไปดีมันสิ
เราซื้อข้าวสลากลางบ้านมันมุ่นบ่
โอ้ย เขาร่วมมาดิเนาะ เขาร่วม
เนาะ
เขาร่วมมันก็อยากแข็งเนาะ
ก็ดีอยู่เด้อล่ะ เฮาอุ่นได้สำบาย มันก็
อันนี้บ่มีข้าวเย็นเด้นี่
เจ้านี่ค่อยเอาไว้สิ มันแหลวแล้วมันอุ่น คันมันแหลวมันหนึ่งแล้วมันคันอุ่นที่สองมัน
มะกะทินอ่อนก็มี
กินบ่ได้ครับ
เขาแต่นี่เฮาสิอุ่นวางสองเที่ยนี่ยังสิเบิดกิน
กินผู้เดียวบ่
บ่ทานแข็งดอก
กับเล็กน้อยแล้วเขากินผู้ละจิบจิบจับไป เจ้ามาเห็นยามใดอีเขียวยังว่า เขาหยังแม่ ข้าวเย็นอุ่นจักเที่ยโลดอีเขียว นี่ละเที่ยสามมื้อ มาบ่เอาถิ่มโลด บอกเจ้าคือกัน โอ้ย เจ้าจะไปหากินคัก
ชิมหมกปลากันนี่พี่น้อง
เอาคันมัน
เขากินได้เขาก็กิน
เนาะ กินจังได๋เสียดาย
เอาใส่ตู้ไว้ได้เฒ่าแล้วเพีย
เอาแม่นิ้งไปใส่
ยกใส่ตู้ไว้
ยังเฮียนบ่ขึ้นอยากตำบักหุ่ง
เอ้า มันโทรมากินมื้อคืนมันเอาปลาไปให้อยู่
เอาใส่ตู้ไว้ เฮาก็เอามาอุ่น ลางเทื่อใส่ถุงแหม
เอากินลูก กิน กินลูก
ที่แรกไว้ทอดไปแห้งมันคือกินบ่ได้เฮ็ดหยังแน่ก็เลยบ่ทอด
เอิ้นหาแต่ยายแต๋วเนาะ หลานก็เลย
มันจะแต๋วได้ยายเขียว
บ่
ใจอยู่แต่น้ำเขียวกับเจาะ
ไปอยู่แล้วเป็นโอน เป็นโอน เป็นลูกเขาซะ
เขาสิให้บ่
อย่าเถียงเป็นหลาย
เขาก็สิแพงปานหยังแต่ลูกเขาเนาะ
เฮ้ย เขาบ่แพงดอก คันแพงเขาต้องลูกข้าวหา
แต่ว่าผู้เอาสิบ่เอานั่นบ่
เออ ข้าคนเดียวว่าไปประชุมเนาะ
เป็นดาวแต่ลูกเพิ่นแฮงไงเนาะ
ไปอยู่นำยายเขียว ไปเป็นลูกเขียวเด้อ เป็นหยังสิบ่เอา
แซ่บ
ไปเลย ยังเลย ไปเลย
ยังบ่ตกฟากเด้อพี่น้องเอ้ย สิบอกให้
โคตรเลย
เนาะ อยู่นำไผซั่นน่ะ ไม่อยู่นำเขียวก็ล่ะ ไปอยู่นำเขียวโลด
ไปอยู่เป็นทางการได้ลูกหลานเนาะ
ไปเป็นลูกเขียวซะไป
ไม่ยัง
อันนี้กินทอดไข่กะแซ่บอยู่ โดนๆ กินเที่ยวหนึ่งเนาะ ไข่เจียว
ไปหาเจาะโลดไป
โดนๆ กินเองแซ่บไปเด้
แม่นอยู่
เป็นหยังบ่ไป เดี๋ยวเจาะไม่หนุ่ม เจาะไม่หนุ่มได้ไปปะ นั่นเดียวอะ
ยังบ่ตกฟากเด้อ ขอสิบอก
เจาะไอ้เจาะ
ยันว่าเจ้าไปหาเอาจานมากินเอาเด้อ
เต็งคือสิมัน
แซ่บบ่ยายเตียว
กับพ่อกินอยู่
นี่เป็นยังไงนี่ แนวแซ่บมันอยู่นี่ นี่ นี่
ตอนปลาแดก
นี่แนวแซ่บเพิ่น ปลาแดกบ้านเฮาเนี่ยมันบ่แม่นปลาแดกขวด คันปลาแดกขวดน่ะมันบ่ค่อยแซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่ปลาแดกตอนจั่งแซ่บ
มันเคยออกไปหาตะเขียว
ลูกเขียว
หาจอ
อ้าวแล้ว
แล้วอ้อย
นั่นล่ะ
ว่าแล้วอ่อนเด้ขีบจะนั่นไปมือบ่ได้นอนได้หลับเที่ยเดียว
เวลาได้เงินดี
นี่แล้ว
เออของสิปิดโรงงานแม่ผู้ใดก็แล่นมาหาแต่หมดพญาแววเรื่องรถถ้าเจ้าแก่นำแม่น่ะเฮ้ยแววพญหำเดือนเป็น
บอกมันออกกว้างกับรถเกียบ
ดี
ท่อนท่อนไปแม่ลูกนี่แก้วก็งานไปให้ยายทางให้ออกให้ออก
มักสะตออีสานมักกะถินพี่น้อง
เดี๋ยวนี้บนสิพากันหุ่มบัก
กะถินแก่
ไปนี่น่ะ
ตัวเดี๋ยวอยู่อ้อย
อย่าพญาบุญนี่
เดี๋ยวจะไกลพวก
ก็พอยังบุญนี่กับพันแล้วน่าดาวว่าคือบอกเพิ่นบอกเพิ่นเมื่อเจ้าอยู่ข่อยบ่ไปข่อยก็พ่อแล้วข่อยเมื่อยแดดว่าซั่น
มันนั่นจมแม่ปั้นให้หมดแล้ว
มาเอาหน่อยแต่ลูกหลานคือบ่เอาหลายๆให้ยายมันมีหมดความบ่ยายมันนั่น
จมแล้วเอา
ทอด
ม่วงมีหอดได้กินกับ
ไข่ เจียวพี่น้อง
ไม่น่ากิน
หลวงพ่อบักหอยก็บ่ซื้อไปส่ง
บ่
ขี้ไล่กันจะสิขาดบักหุ่งบักหอยขาดน้ำแข็ง
แต่เรากินแล้วมันไปกินแล้วมันไม่เอาไปลูก
บอกให้อีบิ้งมาหั่น
มันสิสดตี
ซื้อหยังไปเขาเจ้าซื้อไปโลดเด้อลูกหลานหั่น
หาได้แต่
เออกันไปให้รอบบ่ายพุ่นละพ่อรอบบ่ายก็บ่แน่กินไปหมู่ข่อยบ่ไปหาหอดหมู่ข่อยเนาะ
เลยเลย
ให้ยา
เสีย
เพิ่นบ่ดื้อดอกมื้อนี่เพิ่นบ่มีหมู่เนาะ
ดื้อคือเก่ามันยังดีอยู่เฮียนข้างพวกกับภาพ
ดื้ออยู่บ่
ว่าสิกลางตาก
กลางไป
กลางข้างใน
ตามเลย
ข้างกลาง
ไม่ได้
เทั้งเลี้ยงหลานทั้งกลางสาแม่แต๋ว
ว่าเดี๋ยวจะคู่หาประกอบจอบเล็กกับปูแนวมันจะเป็นไงเดี๋ยวเอาแนวกับปูมา
มามาพี่น้องกินน้ำกันแซ่บแซ่บตำบักหุ่งแซ่บคักมื้อนี้
นั่นรถ
มามาขอเวลากินข้าวจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง
นั่นเขาเจ้ามาขายรถดูดแล้วนะ